ประมงจังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นายเสนีสมเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายทิพย์สุดาต่างประโคนประมงจังหวัดอำนาจเจริญหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้บริหารท้องถิ่นท้องที่ภาคเอกชนคณะครูนักเรียนนะครับและกับประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมในพิธีก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับและการถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกทางก็เพื่อเป็นการนะครับอนุรักษ์ทรัพยากรและก็เพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์หลายยิ่งขึ้นและก็เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและกับประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำโดยปล่อยลงแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลจานล้านอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำจากศูนย์วิจัยและก็พัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอำนาจเจริญนะครับก็เป็นปลากินพืชจำนวนทั้งเบิด สองแสน โตครับซึ่งส่วนหนึ่งก็มอบให้กับผู้นำชุมชนไปปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะภายในชุมชนอีกนำครับ